สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูก้อยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ครูก้อยจะชวนเด็กๆ มาแปรงฟันให้กับคุณม้าค่ะ เด็กๆ คะ เห็นฟันของคุณม้าไหมคะ เศษอาหารติดเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดคุณม้าไม่ยอมแปรงฟัน ฟันของคุณม้าจะเป็นอย่างไรคะเด็กๆ
สกปรกและฟันผุด้วยค่ะ
ถ้าเราไม่อยากให้คุณม้าฟันสกปรกแล้วมีฟันผุ เราต้องทำยังไงคะเด็กๆ
เราต้องแปรงฟันให้คุณม้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาแปรงฟันให้คุณม้ากันนะคะ
ค่ะ
ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน เด็กๆ คะ ฟันของคุณม้าขาวสะอาดแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆไม่อยากฟันผุและมีฟันที่สกปรกนะคะ เด็กๆต้องหมั่นแปรงฟันทุกวันนะคะ ตื่นนอนก็แปรงฟัน หลังรับประทานอาหารก็แปรงฟัน ก่อนนอนก็แปรงฟันนะคะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ